มาโคราชต้องมากินหมูกระทะค่ะทุกคนเขาว่าหมูกระทะที่โคราชเด็ดเด็ดจริงไหมไปดูกันค่ะทุกคน
เออ
หิวเข่าแห้ง มาโคราชเพื่อมากินหมูกระทะนี่แหละค่ะ
รีวิวใช่ไหมคะ
ใช่ เขาบอกว่าหมูกระทะที่โคราชเด็ดใช่ไหม
ที่สุดค่ะ
เฮ้ย
ที่สุดเลย ต้องลองแล้วแหละ ที่เด็ดคือน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มโคราชชอบบรรยากาศที่นี่นะเห็นไหมเขาจะเป็นที่นั่งแบบโต๊ะแบบนี้
ตัวญี่ปุ่น
โต๊ะญี่ปุ่นมินิมินิเขาจะมีที่นั่งแบบหลายแบบนะ
เฮ้ยเฮาแบบขับเขาโคราชเฮานึกถึงอย่างเดียวเลยคือหมูกระทะนี่แหละ
<laughs> จริงไหมมีใครเป็นคนโคราชดูอยู่บ้างคอมเมนต์หน่อย
ใครคนโคราชหมูกระทะร้านไหนเด็ด หรือว่า
คอมเมนต์หน่อย
อาหารอะไรเด็ดๆที่โคราชคอมเมนต์หน่อย แนะ
หรือว่าหมูกระทะโคราชอร่อยจริงไหมคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์มาหน่อย มีคนเคยกินไหมยืนยันหน่อย
ขอบคุณครับเฮ้ยนี่สั่งได้นะแบบว่าไม่เอามันก็ได้
ขอบคุณค่ะอู้ได้เยอะจัง ใช่ ดูทุกคน เซตนี้ สองร้อยห้าสิบ บาท
สองร้อยห้าสิบเราเลือกได้ด้วยใช่ไหมว่าไม่เอาอะไร
มี ใช่ใช่เขามีชุดใหญ่แล้วก็ชุดเล็ก อันนี้จะเป็นชุดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ ใครไม่เอาหมูสามชั้นก็แจ้งได้ หรือว่าใครไม่กินหมูกินกุ้งก็
ชุดเล็กเท่าไหร่นะครับ
สองร้อย
สองร้อยอ๋อต่างกันห้าสิบบาทเอง
ชุดเล็กสอง ใช่ เรามาถึงนี้แล้วเราต้องเอาชุดใหญ่ลุง
<laughs>
มันจะสมคำล่ำลือไหมหมูกระทะโคราชจะเด็ดจริงไหม คือเราเคยกินครั้งหนึ่งเนาะลุงเนาะ
มาโคราชรอบที่แล้วติดใจ
เออติดใจ เขาให้ใส่สิมันจะทำให้แบบหมูกระทะอร่อย
อ๋อเป็นสูตรเหรอ
ใช่ ตอกไข่ใส่
อ๋อ
แล้วคนๆแล้วก็เทน้ำมันลง
เฮ้ยจริงไหมมีใครเป็นคนโคราชมีพี่คนไหนเป็นคนโคราช
คอมเมนต์ไหม มีใครเคยทำแบบนี้ไหม คือเห็นในคลิปเขาทำแบบนี้แล้วเขาก็เทน้ำลงคือ
เป็นสูตรเหรอ
สูตรสำหรับไอ้คนที่ชอบนัวนัว ลุงไม่สีเฮียปะ
เออ เอาเทเลยเทปื้อเออเออน้ำมันเยอะไป <laughs> เราต้องเทเลยเทแบบปุ๊บเลย อ่าไม่เป็นไร เอาตักเอา <laughs> จบ
จบที่ตัก
ตักเอาจบชอบนัวนัว
ใช่ชอบนัวน้ำซุปมันจะได้นัว มีใครชอบซดน้ำซุปเหมือนกันไหมใส่โลกไต
ใส่โลกไต คุณมีพวกแล้ว
ไตหาหัวจาม
ตามหาหัวใจ
แล้วก็เจอแล้ว
นี่
เจอมานานแล้ว หมูกระทะหวานใช่ไหม ลุงเธอต้องกินผักเยอะๆนะ มันจะได้แบบ healthy ส่วนหมูฉันกินเอง
เออ
แพ้หมูไหมลุง
บอสนะ
แพ้กุ้งแม่นบอก
บอเข้าสนะ
ก็จังว่ากินแบบ healthy กินแต่ผักเอาเด้อสายสุขภาพไหม บอก
บอมาขนาดนี้บอสุขภาพแล้ว เดี๋ยว
ทุกคนมาลุ้นนะว่า
เออ
หมูกระทะชิ้นแรก พี่ลุงจะกินเองหรือให้เมียกิน ถ้าจะปิ้งให้เมียหรือสิปิ้งกินเอง เข้าเบิ่งกันบางนี้ล่ะ
ก็บ่ค่อยกดดันเท่าดอก ไฮไลท์เด็ดของหมูกระทะโคราชนะครับคือน้ำจิ้ม
ก็คือ ดาวฟินเวอร์
เอ้าแมนอยู่บ่
เอาเพื่อกับบออันนี้แน่
บ่
แมนแล้ว
เออแมนแล้วเออ
นี่ทีเด็ดคือน้ำจิ้มนี่แหละค่ะทุกคน
อ่า
ดูสีก่อนเดี๋ยวดาวตักให้ดู
คือน้ำจิ้มที่นี่จะเป็นเอกลักษณ์มากเลย
ใช่ นี่
มันไม่เหมือนบ้านเรานะ
เออ
มันจะมีความต่างอยู่
ใช่
มีใครชอบกินน้ำจิ้มหมูกระทะโคราชบ้างบวกหนึ่งมาหน่อย
คอมเมนต์มาหน่อย เด็ดจริงไหมน้ำจิ้มหมูกระทะ มาช่วยกันยืนยันหน่อยค่ะทุกคน ช่วยยืนยันหน่อยนี่ดูสี
นี่ครับน้ำจิ้มหมูกระทะโคราชเด็ดจริงไหม
นี่ มาคอมเมนต์หน่อยค่ะทุกคน มายืนยันหน่อย เนี่ย อุ้ยแค่เห็นแค่น้ำจิ้มก็น้ำลายไหลแล้ว
เออ ความน่ากินของหมูกระทะทำใครหิวต้องขออภัยด้วยนะ
หอมแห้งอ่ะ
โอ้โหดูตอนนี้เวลาสามทุ่มครึ่ง <laughs> มานั่งกินหมูกระทะอยู่สองผัวเมีย
ไหนใครบอกจะลดน้ำหนัก
<laughs> เห็นพูดอย่างนี้มาเป็นปีแล้ว
เดี๋ยวค่อยลดเธอบอกว่าจะลดน้ำหนัก ทำไมมันขึ้น เอาขึ้นเอา <laughs> ลดหรือเพิ่มคะ
เออ
จะลดได้ไงของอร่อยมีเยอะขนาดนี้
เออแย่งกันแท้เลยนี่ชิ้นแรกนี่
เธอเขาบอกว่าถ้าเธอหักเข้าเธอใส่หมูชิ้นแหลกเข้า
เหรอเอาเอาสินนี่เลยปะสินกลางนี่
บอมันบ่ทันสุกมึงสิเอาเมียใหม่บอก
หูดับ
หมูทับเดี๋ยวเอาเมียใหม่เลยเด้เป็นแผนบอก เธอชอบกินอะไร ฉันอยู่กับเธอมาสิบห้าปีวุ้นเส้นเธอชอบมาก
มันเอาหมูไปเบิร์นนะมันเอาวุ้นเส้นให้เอา
เออเธอกินไปก่อน อย่ากินหลายมันสิอ้วน
นี่เราได้วุ้นเส้น
อ่ะแซ่บๆนะให้เมีย
เอาเนี่ยเอายกให้
มันหมูสุกแล้วบ่ บางก้อนแม่ สิให้เมียกินน่ะ
เริ่มบ่ทันใจแล้ว <laughs> เริ่มหิวล่าสุดคือหิวแล้วกลัวไม่ทันกลัวไม่ทันแล้ว
ไปว่าสินแรกให้เมีย
เอาไปซักกัน
เขาพิสูจน์คดูกันตรงนี้แหละเธอ
เอ อเดี๋ยวให้ดูนะ
แสดงว่าเธอหักเข้าอีหลี
โอ้โหทุกคนมาถึงโคราชนะต้องมากินนี่เลย
หมูกระทะค่ะทุกคน หมูกระทะโคราชจ้ะ
มันเด็ดที่ตรงไหนพี่ดาว
เขาบอกว่าเด็ดที่น้ำจิ้ม
อ่าขอดูน้ำจิ้มหน่อย โอ้ยดู ใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อยทำใครหิวขออภัยนะ
อุ้ยเขาหิวเลยอะเอาเลยเด้อ
เป็นยังไงสมคำลำลือวะ
โอ้สมคำลำลืออีหลี
มันเด็ดที่น้ำจิ้มจริงเหรอ
ใช่ น้ำจิ้มอร่อย มันทำให้หมูกระทะอร่อยเลยอ่ะ
เออ
กรุงเทพกับโคราชก็ไม่ไกล ขับรถมาคุ้มนะ
มาโคราชเพื่อมาที่ที่แรกที่แวะเลยก็คือหมูกระทะ
กินหมูกระทะ เพื่อสิ่งนี้
เพิ่งมาถึงยังไม่เข้าโรงแรมเลย
เพื่อสิ่งนี้ค่ะทุกคน คุ้มค่า ถูกใจ
เออวันนี้ทาสีอะไรลิปฟินเวอร์
วันนี้ทาลิปฟินเวอร์เบอร์สามค่ะ
โอ้ยเสียงแจ๋วเลยนะ
สีแจ๋วเลยจ้า
ไหนเขาเบิ่งได้เขาเบิ่งได้
ครบติดตัวไปตลอดนะบเสื้อบอนี่ค่ะ นี่ ลิปฟินเวอร์เบอร์สามค่ะ สีนี้ค่ะ สีที่ขายดีที่สุดก็คือเบอร์สาม
เป็นสีอะไรนะเขาเรียกสีอะไร
แดงอมส้มค่ะ
มันกันน้ำจริงไหม
กันน้ำค่ะ หน้าฝนแบบนี้กันน้ำนะลิปฟินเวอร์ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวทดสอบให้ดูเอามาเบิง
อ่าลอง test ให้ดูหน่อย
เดี๋ยวฉีดให้ดูเลยทุกคนมาดูนะ
อ่าเดี๋ยวเชียร์
นี่นะ เดี๋ยวฉีดให้ดูมีทั้งหมดเจ็ดสีนะคะ โทนแดง โทนส้ม โทนชมพูมีหมดเลยแล้วก็ทาได้ทุกสีผิวด้วย
ไหนขอดูหน่อย อ๋อ
อ่ะฉีดให้ดูนะ นี่
เฮ้ย เห็นไหมทุกคนดูความกันน้ำไม่สียังจึ้งอยู่เลย
ใช่ยิ่งโดนน้ำสียิ่งสวยค่ะทุกคนเหมาะสำหรับหน้าฝนนี้เลยค่ะทุกคนนี่โดนน้ำปากก็ยังสวยยังแซ่บนี่เดี๋ยวใช้ทิชชู่ซับให้ดู
นี่ เอาลองซับดูหน่อย ลองซับดูหน่อย
นี่นะ
ลองซับดู ขอดูหน่อย เฮ้ยยังอยู่
นี่เห็นไหมยังสวยยังอยู่
เห็นไหม เฮ้ยมันหลุดแต่มันหลุดไม่เยอะนะเห็นไหมหน่อยเดียว
ใช่ ถามว่ากินหมูกระทะแบบนี้ลิปหลุดไหมหลุดบ้างนะคะทุกคนแต่เราไม่ได้แต่มันไม่ได้หลุดหมดค่ะทุกคนจากประสบการณ์ที่ดาวใช้เองตลอดสองปีเติมลิปประมาณ
มีหลุดบ้าง อ่า
หนึ่งถึงสอง รอบต่อวันค่ะ
อ่าสั่งซื้อยังไงเอ่ย
วิธีการสั่งซื้อนะคะง่ายๆเลยค่ะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
อ่า
ช่องทางการสั่งซื้อมีทั้ง Facebook TikTok Lazada Shopee สะดวกทางไหนไปตามได้เลยค่ะทุกคนใครมีปัญหาปากคล้ำปากดำนะคะลิปฟินเวอร์ตอบโจทย์แก้ปัญหาปากคล้ำปากดำเลยค่ะ
เฮ้ย
ทาแล้วจะสวยจะสับแบบนี้ค่ะ
นี
นี่ใครที่ชอบเซลฟี่เหมือนดาวนะถ่ายรูปขึ้นกล้องค่ะทุกคนเวลาปากเราสวยแล้วแซ่บมันจะขึ้นกล้องนี่ทาแล้วจะมีความสวยความมั่นใจเพิ่มขึ้นด้วยนะลิปฟินเวอร์
่ อ่า สั่งใต้คอมเมนต์ได้ไหม
สั่งใต้คอมเมนต์เลยค่ะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะน่ากินจังเลยอ่ะ หมายถึงเธออ่ะ
ไปไม่ต้องกินหรอกนะมันก็ทำไป กลับโรงแรมเลย เดี๋ยวให้เบิ้ง อุ้ยดาว อืม
คำเดียวรู้เรื่อง
น้ำจิ้มแบบสมคำลือ
น้ำจิ้มมันเข้ากันมันทำให้หมูกระทะอร่อย
กินฮอดอันนี้เลยตอนนี้เขามากินเท่าไหร่
เออ
สุดรสนี่เลยโรงแรมของท่านเขา ขับมาถึงสามทุ่มกว่ามากินหมูกระทะเลย
อร่อยนะ สำหรับเราอ่ะ
เฮ้ย
คือคุ้มนะ ราคาเนี่ยสองร้อยห้าสิบนะ
นี่ อันเล็กเท่าไหร่สองร้อย
อันเล็กสองร้อย
เล็กสองร้อยชื่อร้านนี้อย่างนะ
คือถ้าอยากเพิ่มก็สั่งเพิ่มได้
สวนสวนหม่อน
สวนเอียงอะ
สวนมอน
สวนมอน
สวนหม่อนสามสิบกันยายน
สามสิบกันยาซื่อๆเอายศมาแต่ใส่
<laughs> บอก สวนหม่อนสามสิบกันยายน
มันชื่อซอยสามสิบกันยาหรือเปล่า
เหรอแล้วเหรอ
เออ
ใช่ไหม
ซอยนี้ซอยสามสิบ
เออสสงสัยทำไมมันเป็นสามสิบกันยามีใครรู้ไหมคอมเมนต์หน่อย
เป็นมือก่อตั้งถนนหรือเปล่า
บอก สวนหม่อนสามสิบกันยานี่ไงถามพี่เขาพี่สามสิบกันยามันคืออะไรอ่ะอ๋อชื่อซอย
ซอยสาม ก็บอกว่าชื่อซอย
<laughs> ผมอ๋อผมสงสัยอยู่นึกว่าวันก่อตั้ง
วันก่อตั้งหมูกระทะ ก่อตั้งร้านเหรอ
อ๋อเข้าใจแล้วเรารู้แล้วสามสิบกันยาคือชื่อซอย
เออ
สวนหม่อนซอยสามสิบกันยา ไม่ <laughs> ใช่วันวันก่อตั้งนะ
เขาบอใส่เข้ามาซอยเขาใส่เข้ามาสามสิบกันยาซื้อๆร้านด้านน่ะ
เอาเหรอ อ๋อ เอาก็เขาบอกขยายให้มันเป็นซอย เอากินกิน
อุ้ย
อุ้ยนี่เธอจะเหมาะกับอันเนี้ย
สามสันก็แค่ผักลวก
มีใครแย่งกันไหมอันนี้
อุ๊ยอันนี้เลยที่เด็ดเดเธอพระเอกเลยเด้นี่ต้องรอให้มันกรอบๆก่อนเออหอมๆพระเอกเลย
ต้องรอให้มันกรอบๆก่อน มีใครชอบกินอันนี้บ้าง ต้องรอให้กรอบๆก่อน
พระเอกเลยเด้นี่
ตุ้ยแหละเด้อ
เอาเลย
เอากับหิวคือกัน <laughs> รู้ไหมยอมอดข้าวเย็นตอนหกโมง
เพื่อสิ่งนี้
เพื่อมากินหมูกระทะที่โคราชตอนสามทุ่ม
เพื่อสิ่งนี้แต่มันก็คุ้ม
โรงแรมกับท่านเขา
เข้าร้านหมูกระทะก่อนถึงโคราชสิ่งแรกที่เข้าเลย
หมูกระทะ
หมูกระทะร้านหมูกระทะยังไม่ได้เข้าโรงแรมนะเข้าร้านหมูกระทะก่อนเราอยากลองน้ำซุปอะ
แต่เนื้อเขาหั่นแบบพอดีเลยนะ
ใช่หมูเขานุ่มนะลุง
นี่เห็นไหม ใส่ไปเลย ทำใครหิวกลางดึกต้องขออภัยเด้อ <laughs> เพราะข่อยกับมากเลยหิวหิวกัน
คือมีใครเป็นเหมือนกันบ้างเวลากินหมูกระทะชอบซดน้ำซุป
สายสายไต
สายไต่ไต่ไต่หาหัวจามมาลองน้ำซุป
อ่า
น้ำซุปจะอร่อยไหม เฮ้ย ลุง
เป็นไง
แซ่บ
เข้ามามันหอมอยู่เด้
เฮ้ยลุงอร่อยมาก
ก็ใส่ไทยยัง
ใส่แล้วนัวมากเธอลองเธอประเสืออ่ะเธอลองซิมอ่ะ
เอาข้าวซองที่มึง
เป่าน้ำ
นัวหรือ
ทำไมมันมีความหวานด้วยอ่ะ
หวานข้าวโพดเด้อ
โอ้
อย่าสดหลายเด้อลูกพี่เด้อ
ไต่
<laughs> ระวังไตเด้อ
ไม่เป็นไรเขามีให้เป็นการ <laughs> สดจะถองยืนก็ได้
โอ้ยลาดจังสี่เลยบ่
แซ่บเลยเธอนี่
ขอลาดเลย
ใช่ ลาดเลยจะไหนลาดอยู่โคราช
<laughs> โคราชโคราช
หืมกินแบบนี้แซ่บ
กินนัวคักเนาะ
โอ้ยกับของมักเนาะค่ะ
<laughs>
ของมักก็คือหมูกระทะนี่แหละค่ะ
เออ
กินซื้อมือก็ได้ได้นี่
<laughs> นี่ นี่
ถูกใจแห้ง
ถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้ประมาณ เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า
เกือบสิบได้แหละ
เท่ากับทำกัน เออ
เพราะว่ามันแสบด้วย
นับ
ยิ่งยิ่งน้ำซุปนี่เขาให้ซิปด้วยน้ำซุป
แมนแล้วเธอสายน้ำซุปสายไต
สายไตน้ำจิ้มเขาก็ให้ซิป
<laughs> นี่
น้ำจิ้มเติมรอบสองแล้วทุกคน
เขามาเติมให้
ใช่
โอ
อ้ืมแซ่บกว่าหมูกระทะกว่าปากไหมค่ะนี่ละค่ะ
ย <laughs>
อื
นี่
ม แซ่บ อืมถูกใจแห้ง
มันไปเท่าไหร่ดาว
หมดไป
สี่ร้อยเท่าไหร่
สี่ร้อย
ยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบอ่ะสี่ร้อยยี่สิบบาท อุ้ยเธอ
สุดเต็มคาราเบล
เรียไทย